สวัสดีครับ มาพบกับร้าน AJ Solar Cell อำเภอสีชมพูจังหวัดขอนแก่นครับ วันนี้มีสินค้าเข้ามาอีกหนึ่งตัวครับผม ก็เลยมาถือโอกาสมานำเสนอครับผม สินค้าตัวนี้เรียกว่า ชิโนไทม์เมอร์นะครับ ชิโนไทม์เมอร์ มีหน้าที่ นะครับ มีหน้าที่ช่วยในการตัดไฟนะครับ หน้าที่หลักมีอยู่ 3 อย่างนะครับ ก็คือ 1 เลย โวลต์เกินตัดนะครับ โวลต์ต่ำตัด และสุดท้าย 3 ก็คือ กระแสเกินตัดนะครับ ตัวนี้เป็นโมเดล SVP-916 นะครับ โมเดล 916 จริงๆจริงๆชิโนไทม์เมอร์เนี่ยมันมีหลายโมเดลนะครับ ก็จะมีภายในกล่อง มี คู่มือหรือ manual นะครับ บอกรายละเอียดสินค้ามานะครับ ว่า ช่วยป้องกันอะไรบ้างนะครับ มีหลายโมเดล สังเกตตัวนี้ก็จะเป็นตัว ขวาสุดนะครับ ก็คือ 916 อย่างที่บอกนะครับ 916 ก็มีระบบป้องกันแทบทุกอย่างนะครับ มีเว้นอยู่อันเดียวนะครับ มีเว้นอยู่อันเดียวคืออันนี้นะครับ เป็น KWH Display ไม่มีหน้าจอเฉยๆครับ นอกนั้นก็เรียกว่าป้องกัน ครบถ้วนนะครับ เรียกว่าป้องกันครบ ตัวสินค้าเป็นแบบนี้ครับ ด้านบนก็จะเป็น in นะครับ มีขั้วสำหรับไลน์และ neutral ด้านล่างก็จะเป็น out ไฟออก line neutral เช่นกันนะครับ เอาไว้ต่ออะไรครับ ตัวชิโนไทม์เมอร์นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเอาไว้ต่อ ภาคไฟออก ของตัวอินเวอร์เตอร์นะครับ ที่ออกมาเป็น 220 โวลต์แล้วนะครับ แล้วก็มาตัวต่อผ่าน เจ้าตัวชิโนไทม์เมอร์นี่นะครับ แล้วก็ทำการตั้งค่านะครับ ว่าจะให้โวลต์ต่ำเท่าไหร่ โวลต์สูงเท่าไหร่ในการตัดนะครับ ปุ่มก็จะมีหลักๆอยู่ 3 ปุ่มนะครับ ปุ่มเซตนะครับ ปุ่มเซตซ้ายสุด แล้วก็ลูกศรขึ้นลงเพื่อเลื่อน ตั้งค่า นะครับ วิธีการตั้งค่านะครับ วิธีการตั้งค่าก็ตอนนี้ไม่ได้ต่อกับระบบนะครับ จริงๆมันต้องต่อกับระบบให้ไฟเข้ามาเลี้ยงตัวนี้ก่อน 220 โวลต์นะครับ ที่ออกมาเป็นไฟบ้านแล้วนะครับ จากตัวอินเวอร์เตอร์ จากนั้นก็กดปุ่มเซตเนี่ยครับค้างไว้ เสร็จแล้วมันก็จะขึ้นเป็น P01 P02 ไปเรื่อยๆนะครับ จนถึง P13 นะครับ จากนั้นวิธีการตั้งค่านะครับ สมมุติเรากดปุ่มแล้ว P01 ตั้งอะไรนะครับ P01 เนี่ยเป็นการตั้งแรงดันไฟเกิน นะครับ ตั้งแรงดันไฟเกินที่เท่าไหร่ แล้วให้ระบบมันตัด เช่นว่าไฟมันมาเกิน 250 โวลต์อย่างเงี้ยครับ เราก็ตั้งไว้ 250 ถ้าไฟมา 251 อย่างเงี้ยมันก็จะตัดระบบนะครับ P02 ตั้งไว้ให้เพื่อแรงดันกลับมาที่เท่าไหร่นะครับ พอแรงดันกลับมาที่เท่าไหร่แล้วให้เครื่องกลับมาทำงาน เช่นมันกลับมาที่ 230 โวลต์นะครับ เครื่องก็จะกลับมาทำงาน นะครับ ภายในกี่วินาที เดี๋ยวไปดูกันอีกนะครับ P03 P03 นี่ก็คือกำหนดระยะเวลาในการตัด ก็เรียกว่าตัวนี้ก็ต้อง เป็นค่า default จากโรงงานครับ เร็วที่สุดก็คือ 0.1 วินาทีนะครับในการตัดไฟ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความเสียหาย กับตัวอินเวอร์เตอร์ของเรา ซึ่งมีราคาสูงนะครับ ตัวหลายพันหรือเป็นหมื่นนะครับ โดยใช้ชิโนไทม์เมอร์ในการตัดไฟนะครับ P04 แรงดันต่ำเกินเท่าไหร่ให้มันตัดนะครับ เช่นเราตั้งไว้ที่ 160 โวลต์ เช่นแดดไม่ค่อยจะมีโวลต์มาน้อยครับ โวลต์มาน้อยต่ำกว่า 160 โวลต์ ก็ให้มันตัดระบบนะครับ P05 ตั้งให้เครื่องกลับมาทำงานที่เท่าไหร่ นะครับ ให้โวลต์มันกลับมาที่เท่าไหร่แล้วให้มันกลับมาทำงาน เช่นแดดเริ่มเติมเริ่มมีนะครับ โวลต์ขึ้นมาถึง 200 โวลต์ เราตั้งไว้ที่ 200 เครื่องก็จะกลับมาทำงาน นะครับ P06 P06 คล้ายๆกับ P03 นะครับ ก็คือตั้งระยะเวลาในการตัด ไฟต่ำนะครับ ตัดไฟต่ำที่ 0.1 วินาที P07 อันนี้สำคัญมากนะครับ เป็นการตั้งค่าแอมป์ทีนี้ครับ แอมป์ที่เราต่อไปในการใช้โหลดนะครับ เช่นเราใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าหนักๆเนี่ย แอมป์มันจะ ขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ เราตั้งไว้ที่เท่าไหร่ เช่น ตั้งไว้ที่ 10 แอมป์ 20 แอมป์ ชิโนไทเมอร์ตัวนี้สามารถตั้งสูงสุดได้ถึง 63 แอมป์ อันนี้คือเป็นค่าโรงงานนะครับ เราจะต้องตั้ง เช่นตั้งไว้ 10 แอมป์ เวลาเราทำงานหนักๆ ใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าหนักๆ แอมป์มันขึ้นถึง 10 แอมป์นี่ให้มันตัดอย่างเงี้ยครับ เพื่อป้องกันไม่ให้อินเวอร์เตอร์เราเสียหายนะครับ สามารถตั้งได้นะครับ ข้ามไป P08 ครับผม ตัวนี้ก็คือเป็นการกำหนดเวลานะครับ กำหนดเวลา ในการตัดกระแสเกิน ถ้าเกิดกระแสเกินกี่วินาทีให้ตัดนะครับ เช่นตั้งไว้ 5 วินาทีอย่างเงี้ยครับ สมมุติกระแสพีคไปถึง 11-12 แอมป์ 5 วิยังไม่ลดลงอย่างเงี้ย ระบบก็จะตัดตามที่เราตั้งไว้นะครับ P09 กำหนดเวลาในการกลับมาทำงานอีกครั้งนะครับ หลังจากที่เครื่องตัดการทำงานนะครับ พอมันตัดเสร็จปุ๊บ ไม่ว่าจะเป็นไฟโวลต์แอมป์อะไรกลับเข้ามาอยู่ในระบบปกติ เช่นเราตั้งไว้ 10 วินาทีนะครับ มันก็จะนับถอยหลัง แล้วก็กลับมาทำงาน ตามเดิมปกตินะครับ เป็นการลักษณะหน่วงเวลาไว้นิดนึง ไม่ให้มันกลับมาทำงานในทันทีนะครับ เพื่อไม่ให้อินเวอร์เตอร์ของเราเสียหายนะครับ หลักๆหน้าที่ของมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับ ส่วน P10 ถึง 13 เนี่ย ก็แนะนำตั้งเป็นค่าโรงงานเลยนะครับ สนใจสินค้าก็สามารถ ทักแชทเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวผมทิ้ง ไลน์ทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับ สามารถติดต่อเข้ามาโดยตรงหรือ จะเข้าไปสั่งสินค้าออนไลน์ได้นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ แต่ถ้าสั่งตรงจากทางร้านก็อาจจะเป็น ลักษณะโอนก่อนนะครับ ยังไม่มีการเก็บเงินปลายทางนะครับ วันนี้ก็มานำเสนอเพียงเท่านี้ครับผมอาจจะครบถ้วนหรือไม่ยังไงนะครับ ก็สามารถสั่งสินค้าเข้ามาได้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณที่ติดตามครับผม สวัสดีครับ